วองไป diyorsun? มาหาเหตดกับสาขวันนะเดไ้ายวะมาหาเห็ดพี่น้องบ่งแนเบ่งแน่มาเบิ่งเห็ดกระดับปาในลายเลยพี่น้องเฮ็ดกระเจ้านั่นตะอนเด้หาหลบได้จะไปหาเท่ไดปะขันทีอะนะบรกินอยนะขันทีอะ hết pino cá chép đầy tem cá ta hóa sát háo cả cả bay hà con háo bừng pino bừng con con cá ta ปลเฮ็ดพี่น้องปีีน nah. ีะไงูกะเฮ็ดไข่่เฮ็ดแดงลาไเต็มกระต่ายแล้วม่แล้วไปห้าโอ้ยพี่น้องาาเห็นแล้วเฮ็นแล้วนี่ ห็นแต่ดอกแบบนี้นะพี่นเถ่าแล้วเก็บส่กรตตาเฮาเนาะนี่พนะนี่ะนี่พอนีกแล้วนี่ดอกงามๆาเด็กเก็บก่อนดอกงามนาดอกบักไได้สองดอกงานี่ เขาเห็นอีกแล้วเขาเห็นอีกแล้วนี่น,นี่ดอกงามๆนี่โอเคนี่ดอกงามโอ้เอานูทิ่มนามมาใส่ดูเลยพี่นอ้องเขาเห็นอีกแล้วพี่นอ้องมานลยพี่นอ้องนี่ดอกนี้หน่อยงามงาม,งามพี่นอ้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วมันบอกโฟกัสนะอ่ะไปตามไปให้มาอีกนึงพี่น้องพี่น้องตขยด้อีกแล้วพี่น้องมีมีมีพี่โน้ตนี่ขยด้อีกแล้ว อิปิตาแพงนี่นี่เขาได้อีกแล้วนี่นี่เขได้อีกหนึ่งสวยตาเคี้ยวนะโอ้ยปาไปอีกนึ่งไปหาอีกบนดอนน่ะดอนนั่นแล้วกัมาเข่าดอนนี่พี่น้องอีกหม้หมาหน้าเจ้ากำลังหยางกำลังวางเห็นปะ ก็มาหาขาเจาะมากมากพี่น้องเห็นแต่บอลกระเจ้าขี่อ่ะฮ่ายเห็นอยู่บ่คือพี่เห็นแต่บอลกระเจ้าเหยียบทิมเห็นแต่เห็ดเหลืองๆนี้ เห็ดเอียงเหลือง เพียงน้องไาอันอ er. pues ีกแล้วพี่น้องนี้งามเดอบงามงากระตายไวอ้าเฮ็ดละงอกบ่นินี่เขาได้เฮ็ดละงอกพี่น้องเฮ็ดละงกบ่จะเปนหน่อยเถอะเเจ็ดเฮ็ดหอม่ยงตับะไผนี่เขาได้เฮ็ดละงกเลื่องน่อยละไผ่ดีดอบนี้ก็ได้ ไม่แม่เบิ่งไอ้ดอกปิตาเพงนะแม่เห็นบ่เห็นละงูอันนั้นอะไรอะอะโลทุกนะดอกน้อยๆนี่เฮ็ดละงูชั่ว่าเฮ็ดอันนี้นะจักเอามาให้แม่เบิ่งใช่ปิตาเพงแม่นเหรอว่าเฮ็ดละงูแม่เม่ให้แม่เบิงโว้ยมาว้าวฟันคอชั่ววะเฮ็ดอันเดียวกันนี่นะบ่ฮู้ โมแม่นี่แม่ัคัดออกเหล่ามูฮอราเทือนเลยเฮ็ดละงอกพี่น้องเฮ็ดละงอกบ้ามากาเฮ็ดละงอกบัตนี้ใช้แดงเลยเฮ็ดละงอกเขาเขี่ยไปเขี่ยมา พออี่น้องคอยได้าไดลายรายได้ได้เต็มกระตาคือได้คือซาอันนี้ได้ข้าเปพี่น้าางนงนนนองเฮ็ดช่องตกตาเราดีเป็ดว่างเนี้ยว่างเนีย้ยพี่เอาเาจะหยยบเป็ดแล้วอ้ยเสียดายเดนะเก็บใส่กระตาค่อยเจ็ดเป็ด เียวเทียวเที่ยวงโมได้พอแกงเนี่พี่น้องไหนหน่อยเดียวราพี่น้องมาเก็บรักที่นั่งแล้วเราเก็บน้่พี่น้องเก็บกันเด้อดอกนึงงใชยดอกดำๆนี่เป็นตาแพงนี่น้องดอกเดียวนะบอกควันได้พี่น้องได้สองดอกเด้อค่ะนี่นี่นี่ ใบตาแพงดอกดำดำนิหน่อยก็ได้ลายแล้วกขได้ซองดอกนี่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 อ้าเฮ็ดีกแลวเฮ็ดนกแลวพี่น้องนพี่น้องนี่นี่ดำดำมีดอกดำดนหน่อยนี่เน้อกำนำเอ็ดไเฮ็ดยังนี่ไใส่หมดแล้วจ้าในช่องดอก ้ได้ลายเติบได้เลยพรมาพี่น้องด่อนหน้าเาหาแล้วมาดอนนี่ต่อนี่กระเพายขคอเองมามาเนมาหาพี่น้องมามาบ๊วยเขาบอกพี่ชายนะว่าพูดถุกเลย มาทางนี้ก็ได้ยินเลยงเอียร์หิ้วข่าวแล้วท้องห้องจ๊อกจ๊อกน่าเสียปียกบิดชง เราไปทังได้ต่อพี่นก็จะพาป c. ไปตามหลังก็จะหอบหูหูจักทางจักกนาพิ่วะลืมเลย เจ้าพูดมาได no ้ยนางถวนเนาะนี่ยคืองามเป็นเทานางเขียวเขียวเลยนางเทนพูดม่เลว่ะหรือขอขูวเขียงามแถวนีคือจะมีเห็ดเปล่ยังเห็ดปลงอ่ะ พี่น้องนะคะคนก็หลายหลาย เขียบันทยังคัดบ่เอากรไดโอวยโอ้ย,ยขวันดูนะแต่เอาเห็นแล้วนี่กัจจิขี้ระได้มันแบบแป้นเองงต่งปันหัวล้านแถวนี่ดอกน้อยๆเป็นตะแพง

มันเละห้องเอาะมันเละแห้งเละแห้งบอกเอาพี่น้องขอเห็นอีกแล้วพี่เนาะดักเท้า,า,า,ามันเ,เป็นบอ้าใส่กระตาเนาะเท้าหนึ่งก็เจ้าเหยียบเต้ เป็ดได้เป็ดดีเ <i> ้าก <writer> ับอ้าวน้องเป็ดโสดนี่แล้งนี่น้ำไปไปหาอีก ยากมากพี่ดาวมากเออมีนกมีนกกระเทียนนกก็จะไดงินแล้วก็ได้เป็นอ เฮ้ยเากับเคียร์ก่อนที่น้าเขาจะพาเคียร์เฮากับสิ well เคีย <mas ans> เขาก็บอได้เวรอพี่นี่จะเบิ่งกระเจ้าเอาพี่น้องคอยนานใบใหด่น้ำมูกเสียมึงเนี่ย เ,เหนค่ะบุกลกีนน้องกองปลมไนเฮ็ดใครนะสองทางพอพอหอดกินซ้ำันะเี๋นงาปี่ยนมาเพี่น้อง,งด่อนนั้นบ่ได้ห้ามมาต่อด่อนนีกันพี่น้องมากันเลยขอพาพี่น้องเลาะหอบเบิดโขกแพวนี้ ล่างอาสิไปาหาเหตุอ้ยคือบอ่มีเนาะคือบอ่เห็นนะพี่น้องคืบอบ่ได้เหตุเนาะนแต่มันก็จะขี่พาพี่น้องอย่าง ไเย็ดแล้วไเห็นแล้วนี่พี่น้องนี่ว้ายนี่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 งามคักพี่น้องดอกน้อยๆคอยมักเลยนี่คอยมักกินดอกน้อยแบบนี้แสบใส่กระตาไว้ฮักเกียร์เกียร์ฮัเกียร์ तीन भाई डेरे हम लोग ดอกน้นอยพี่น้องเอ้ยมันกำลังออก หา,าไปเรื่อยเรื่อย่บอลกรเจ้าเขียเอานั่นนะเขาก็มาเขีย่ยเขียกัน เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่นี่สองดอกจะเียบมันจเป็ดพี่น้องเลยดอกจะหนอกแต่ดอกในขาจะเหยียบมันเป็ดรเอาใครอได้

ตายทอดเยี่นนนยนีนกแะเนาะมันบทได้พี่น้องกลับจักเมื่องงานแล้วหิวเขาเลยโอเคใต่สำนี้ปลาประกูงกวางเนอะคุ้คนวักหลายมีพี่น้องคนเบิ่งนแชนเบิ่งคน,น,นคนวักหลายมือนคน,คน ลสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเั่นีน้เนอะพี่น้องใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้่องสาวควันในเด้อพี่น้องสบาสดีพี่น้อง